ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee X อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มากันแบบหน้าสดแล้วทุกคนน่าจะเห็นรูปปกแล้วว่าวันนี้จะมารีวิวอะไรค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ชิง อันนี้คือ Magic V-Lock นะคะ จาก ver แปดแปด นั่นเองค่ะ เป็น V-Lock Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกด้วยกันนะคะ เราได้มาจาก ซี เจ Express ซึ่งมาตั้งใหม่แถวแถวบ้าน ซึ่งแบบดีมาก เพราะว่ามันจะมีแบบเครื่องสำอางที่เยอะแยะมาก เยอะแบบเยอะมากๆ แล้วก็เหมือนจะมีแตกต่างกว่าในเซเว่นและโลตัสด้วย ซึ่งเราปลื้มปริ่มปลื้มใจ เพราะว่าคือที่บ้านแบบเซเว่นโลตัส ซี เจ คือเรียงกันแล้วคือ happy มาก ฉันซื้อบ้านหลังนี้เพราะว่ามันมีเหมือนแบบสิ่งอำนวยความสะดวกมีตลาดให้ มีวัด มีเอ่อเซเว่นโลตัสอะไรเงี้ย มันเป็นความปลื้มปริ่มนะคะ อืม เข้าเรื่องดีกว่านะคะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเป็น cushion ล็อกผิว ตึงเป๊ะปกปิดอำพรางริ้วรอยแห่งวัยคุมมันหน้าไม่เยิ้ม โอ้ยเฮ้ย คือแบบเคลมแรงมากนะคะ สีที่ปาล์มซื้อมา อืม ไหนอะสีอะสีบะมีบอก สีน่าจะเป็นสีเดียวของเขานะ คิดว่านะคะ เราเคยรีวิว ver แปดแปด ไปนะคะ ถ้าจำกันได้ประมาณ สอง ปีได้นะคะ ซึ่งอันนั้นนะเราไม่ชอบซองสีส้มกับซองสีเออชมพูใช่ไหมเราไม่ค่อยได้ชอบเราตอนตอนนั้นไม่ชอบแต่ว่า ตอนนี้ผิวน่าจะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แล้วก็ไม่แน่ใจเราอาจจะกลับไปใช้อีกทีนึง แต่ว่าเดี๋ยวนี้มารีวิวอันนี้เพราะว่ายังไม่เคยเห็นใครรีวิว แล้วก็น่าจะเป็นของใหม่จากแบรนด์ ver แปดแปด ที่เพิ่งเหมือน launch นะคะปะเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะฮะ เดี๋ยวเราจะลงให้ดูที่หน้านะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสีมันจะเป็นโทนเหลือง เหลืองแบบเหลืองอะ่ะ ไม่ได้เหลืองแบบที่เป็นเอ่อตัวของเจ้านางหรือว่าตัวของ Q Place นะ อันนี้มันจะเหลืองกว่านะคะ เทียบเทียบคือใกล้ศรีจันทร์ที่เป็นซองแดงหรือศรีจันทร์ที่เป็น เอ่อตัวแบบซองเนื้อเนื้อหน่อยนะคะ นี่คือสีของเขาก็จะโทนเหลืองนะคะ เราจะใช้คู่กับฟองน้ำนะคะ ที่ปาล์มขายฟองน้ำไข่ใหญ่โตมโหฬารฟองน้ำไดโนเสาร์นะคะ สามารถซื้อได้มีกระบอกแปรงให้ด้วยนะคะ ส่งฟรีสามารถซื้ออ่า add ไลน์ add มาซื้อได้นะคะ อันนี้เราใช้มานานแล้วนะสำหรับตัวเอ่อ ฟองน้ำตัวนี้เนี่ยวูคือฟองน้ำมันไม่กินรองพื้นนะคะ ฉะนั้นเมื่อกี้เราลงไปเยอะด้วย เราจะอะลงทั้งหน้าไปเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าเราป้ายออกมาเยอะเห็นปะทุกคนมันจะเป็นโทนสีเหลือง มันจะเป็นโทนสีเหลืองที่คนไทยใช้ได้สาวไทยปลื้มปริ่มกระเทยไทยรัก love เลยแหละนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้โทนชมพูจนเกินไปนะคะ แต่ในส่วนของเรานั้นปามว่ามันเหลืองไปสำหรับผิวปามนะคะ ทุกคนเห็นปะการปกปิดคือแบบปกปิดคือแบบแน่นมาก คือตัวนี้คือ ปกปิดดีมากๆเลยนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เป็นกลิ่นน้ำหอมนั่นแหละค่ะ อ่อนๆนะคะ ไม่ได้ไม่ได้แบบฉุนจมูกจนเกินไปนะคะ แต่ตัวนี้คือบอกเลยว่าเหลืองเหลืองอะ ถามว่าปาล์มชอบโทนนี้ไหมไม่ค่ะปาล์มชอบโทนที่มันขาวกว่านี้เป็นเหลืองแหละ แต่ว่าไม่ได้เหลืองขนาดนี้ อันนี้มันจะเหลืองที่คนผิวสองสีสามารถใช้ได้นะคะ ปาล์มเป็นคนผิวขาวเหลืองอะเป็นคนผิวขาว แล้วก็เป็นคนที่ต้องการการหน้าขาวไม่ต้องการการหน้าเหลืองแบบนี้นะคะ เนี่ยเหลืองมาก ไม่รู้จะเห็นกันไหมว่ามันผิวเหลืองมากเลยทุกคน ถ้าเกิดทุกคนดูในกล้องอ่ะก็ไม่เห็นจะเหลืองเลยพี่ มึงกูอยู่ตรงนี้เนี่ยกล้องมันแสดงผลไม่เหมือนกันแต่ละ วิดีโอแต่ละแบรนด์แต่ละแบบยี่ห้อ มันแสดงไม่เหมือนกันตรงนี้คือเหลืองมากแบบ <laughs> เหลืองไปเพราะว่าเนี้ยเหลืองแบบเหลืองเลยอะทุกคน แต่ว่าปกปิดคือตึ๊บ งานตึงเปรี้ยริ้วลงริ้วรอยอะ เนี่ยเขาบอกว่าปกปิดริ้วรอยเนี่ยริ้วรอยใต้ตาปามค่อนข้างเยอะก็ถือว่าปกปิดไปได้แต่ว่าเอาจริงๆนะในส่วนเราเนี่ยเราคิดว่ามันจะต้องมีการ แคลกแตกลอกเพราะว่ามันค่อนข้างปกปิดคนอื่นอาจจะไม่รู้สึกแต่กูเนี่ยแล้วรู้สึก อย่ามาคอมเมนต์ว่าไม่เห็นมันจะเหลืองอะไร ความรู้สึกของฉันคือมันเหลืองเนี่ยแกมาอยู่ตรงหน้าเดียวฉันนะในกล้องวิดีโอเนี่ยกล้องเนี่ยมันจะ bright ขึ้นปรับให้แสงมัน ดู soft ลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วคือเหลือง เป็นความแบบ กระเทยไทยที่ชอบโทนเหลืองหรือว่าสาวไทยที่ผิวสองสีนี่ปลื้มแล้วนะจ๊ะ แล้วคือเมื่อกี้เหมือนลงไปไม่ได้เยอะนะแต่ฟองน้ำเนี่ยมันช่วยเกลี่ยรองพื้นได้เป็นอย่างดีแล้วก็ไม่เป็นคราบอะไรเลยนะคะขายนะคะขายนะคะ ยุคนี้ต้องทำมาหากินมีคนซื้อไปเยอะแยะแล้วก็ชอบ บอกแล้วของดีดิฉันขายไม่แพงหรอกจ้ะอ่ะทุกคนเราก็ลงไปทั่วหน้าแล้วนะคะ สังเกตเลยว่าโอ้ งานปกปิดงานแน่นงานแบบไปปังอลังการเวอร์วังนะคะ เอ่อถามว่าสบายหน้าไหม มันด้วยความที่มันปกปิดนะคะบางเป็นคนผิวแห้งเนาะเอ่อมันจะรู้สึกนิดนึงว่ามันจะมีการความความความแบบปกปิดความหนานิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้หนามากนะคะคือยังพอเออหายใจได้แต่ว่าถ้าเกิดคนผิวแห้งอย่างปาล์มเนี่ยลงแป้งลงไปซ้ำนะคะบอกเลยว่ามันจะหายใจลำบากมันจะรู้สึกอึดอัดหน้าฉะนั้นปาล์มอาจจะลงทีโซหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวปาล์มไปแต่งหน้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกทีนึงนะคะว่าเออใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะทุกทุกคนปาล์มก็แต่งหน้าเรียบร้อยก็ได้เป็นลุคแบบนี้นะคะเป็นลุคบ่มแดดที่แบบชอบมากพอดีว่าได้เอ่อตัวเมลินดาตัวใหม่นะคะทางเมลินดาส่งมาให้เยอะมากทั้งเซ็ตแป้งใหม่อีกแล้วแล้วก็เป็นตัวปัดแก้มนะคะแล้วก็เลยแบบว่าเอามาแต่งหน้าลุคนี้แต่ว่าไม่ไม่มี how to นะถ้าใครอยากเห็น how to ขอกันมาได้นะเดี๋ยวเราจะทำ how to ให้ดูอาตาเดี๋ยวให้ดูตานิดนึงตาก็จะใช้ผ้าไอ ตัวปัดแก้มเมื่อกี้แหละนะคะ ถ้าใครอยากเห็นก็ขอกันมาได้นะ เดี๋ยวเราจะทำให้ก็แล้วกันนะ แต่ว่าเราเข้าเรื่องตัวเองก่อนนะคะ เราจะมารีวิวนี่ cushion เนื้อ matte จากแบรนด์ ver แปดแปด V-Lock ตัวนี้นะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะหน้าเรานะคะ ผ่านไปประมาณ สอง ชั่วโมงได้นะคะ ก็อันนี้ลงแป้งเจ้านางไปเฉพาะส่วน T-zone เท่านั้น แล้วก็มีแตะกรอบล่างหน่อยๆ เพราะว่าไม่อยากให้หน้ามันแบบว่าเออมันมันมันโดนมันเป็นรองพื้นอย่างเดียวซะทีเดียวอะไรเงี้ยนะคะ เท่าที่ลองคือบอกเลยว่าสีคือเหลืองมากเหลืองแบบที่ตัวเองไม่ชอบนะคะปาเป็นคนชอบต้องบอกก่อนใครที่ติดตามชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเพิ่งเข้ามานะคะปาเป็นคนไม่ชอบโทนเหลืองขนาดนั้นอ่ะแบบเหลืองแบบที่ประมาณ เอ็น ซี สามสิบอะประมาณนั้นนะปาเป็นคน เอ็น ซี สิบแปด เอ็น ซี ยี่สิบ รองพื้นแม็กนะคะฉะนั้นปาล์มจะไม่ชอบเหลืองขนาดนี้อันนี้คือเหลืองเหมาะสำหรับกระเทยไทยที่ชอบความเหลืองสาวไทยชะนีไทยที่ชอบความเหลืองความแบบอมเหลืองคุณไปเลยแนะนำผิวสองสีสามารถใช้ได้นะคะแต่ถ้าเป็นคนผิวขาวเนี่ยปาล์มว่าไม่แนะนำคือปาล์มเองก็เป็นคนผิวขาวขาวอมชมพูหรือขาวเลยเนี่ยตัวนี้ไม่แนะนำคือเขาไม่มีสีบอกอ่ะทุกคนน่าจะเป็นสีเดียวของเขาเราคิดว่าเพราะว่าตรงนี้ไม่มีสีบอกเลยไม่มีสีบอกเลยฉะนั้นเอ่อคนผิวขาวจะจัดขาวอมชมพูใช้ไม่ได้ขนาดขาวเหลืองอย่างปาล์มยังรู้สึกว่ามันขาวจนเออมันเหลืองจนเกินไปเพราะว่าระหว่างวันค่ะมันจะเอ่อ drop เนาะมันจะ oxidize พอไปเราเจอเหงื่อเจอแดดเจอนู่นเจอนี่เราทำงานบ้านเสร็จเรียบร้อยทำงานอะไรสิ่งเงี้ยมันก็ตัวรองพื้นมันก็จะขับน้ำมันพอขับน้ำมันมันก็จะปรับให้หน้าเรามีความเหมือนกลมกลมกลืนมากขึ้นคือสีมัน drop เลยบางทีก็คือ drop จนเหลืองแต่ว่าตัวนี้ถามว่า drop ไหม drop นะ drop แต่ว่าไม่ได้ drop จนเหลืองดีซ่านแต่คนผิวขาวเธอต้องเข้าใจถึงคนผิวขาวว่าพอ drop ปุ๊บหน้าเรามันจะอมเหลืองเนาะพออมเหลืองเราก็จะรู้สึกหน้ากูนี่โดนของเข้าหรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้ต้องคนที่ผิวสองสีต้องเข้าใจคนผิวขาวหน่อยปาล์มอะรีวิวในฐานะคนผิวขาวนะคะ มันไม่ได้บูลลี่นะทุกคนแต่คือเหมือนแบบเออคนผิวขาวมันจะใช้แล้วหน้ามันจะอมเหลืองจนเกินไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนผิวสองสี เอ็น ซี สามสิบนะคะเราว่าคุณต้องชอบเพราะว่ามันโทนเหลืองดีเลยอะเหลืองแบบเหลืองเลยเหลืองแบบ สาวไทยชะนีไทยอะไรเงี้ยใส่ฝอได้เลยนะคะดิฉันรู้สึกว่าหน้าม้ามันปิด ดวงตาของดิฉันไปดิฉันก็เลยเอ่อเปิดหน้าม้านิดนึงก็แล้วกันนะคะ <laughs> เอาเมื่อกี้แบบมันแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะอ่ะเปิดนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราพูดต่อถามว่าปกปิดดีไหมโอ้โห my god ดีมากขนาดเป็นคนที่หน้าไม่ได้มีไฟฟ้าราคีอะไรมากมายแต่รู้สึกแบบงานตึบมากอ่ะเป็นอย่างที่เขาบอกเลยว่า cushion ล็อกผิวตึงเป๊ะคือแบบอู้ แน่นคือแน่นเลยใครที่แบบต้องออกงานอ่ะพี่ต้องออกงานอันนี้คือเหมาะเลยคือแบบเป็นงานตึบงาน matte ที่สบายหน้านะสบายหน้าไม่รู้สึกแบบถึงความอึดอัดหน้านะคะแต่ถามว่ามันรู้สึกถึงความเหมือนแบบปกปิดไหมมันรู้สึกคือบางทีบางบางรองพื้นอ่ะมันจะเบาแบบนี่กูทาหรือเปล่ามันจะเบามากแต่ตัวเนี้ยมันมันให้ความปกปิดและมันก็ยังรู้สึกว่าเออเหมือนมีอะไรอยู่ที่ผิวหน่อยนึงเป็นการแบบเออปกปิดที่สบายหน้าแต่ก็ยังรู้สึกว่าเออมีรองพื้นนะคะอ่าเขาบอกว่า ปกปิดอำพรางริ้วรอยแห่งวัยได้คือเรามีริ้วรอยใต้ตาค่อนข้างเยอะเราว่ามันแบบถือว่าปกปิดไปได้ดีคือเราเอาแป้งเจ้านางค่ะซับแล้วก็ลงลงตรงใต้ตานะอันนี้แป้ง translucent ของเจ้านางนะคะก็แปะแปะหน่อยเพราะว่าเราเป็นคนมีริ้วรอยเธอจะมาหวังพึ่งรองพื้นอย่างเดียวแล้วระหว่างวันน่ะถ้ามันร้อนน่ะมันก็จะเข้าไปใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบเออเป็นร่องได้เนี่ยแปะแปะไว้มันก็จะดูเออโอเคมันก็อำพรางได้นะคะแต่ถ้าถามนะอ่าระหว่างวันยังไงสุดท้ายคนมีริ้วรอย ตัวรองพื้นแป้งก็จะเข้าไปอยู่ในในเอ่อริ้วรอยอยู่ดีฉะนั้นลง primer ไว้จะดี primer จะช่วยเหมือนแบบว่าพรางรูขุมขนให้ใช้ primer ถ้าใครแบบริ้วรอยเส้นหนาๆลึกๆเนี่ยปามว่ารองพื้นยังไม่ได้พอตอบโจทย์ขนาดนั้นใช้ primer ด้วยน่าจะดีขึ้นนะคะและถามถึงความติดทนติดทนดีมากๆเช้าจรดเย็นได้เลยแต่เขาบอกว่าควบคุมความมันเนาะเออมันถามว่าควบคุมความมันก็ได้ค่ะเดี๋ยวปามจะขึ้นรูปให้ดูอันนี้ปามถ่ายไว้หลังจากที่แต่งหน้าไปใช้รองพื้นไปประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงสังเกตว่ามันจะมีความมันขึ้นมาเนาะมันจะเป็นผิวมากขึ้นเออปามมองว่ามันก็มันแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้มันจนย่องจนเกินไปปามเป็นคนแบบว่าไม่ได้ซับหน้าอะไรนะประมาณเนี้ยผิวมันถือว่าโอเคแล้วนะคะกันน้ำกันเหงื่อก็โอเคอะประมาณนึงระดับนึงสมัยนี้รองพื้นอะส่วนมากก็กันน้ำกันเหงื่ออยู่แล้วแหละแต่ระดับนึงตอนนี้เรายังเล่นสงกรานต์อะไรไม่ได้แล้วยังไม่ถึงหน้าสงกรานต์นะคะฉะนั้นก็คือไปว่ายน้ำยังพอได้นะเพราะว่ายน้ำเราไม่ได้โดนสาดน้ำโครมๆเราถือว่าอันเนี้ยว่ายน้ำแล้วน่าจะติดทนดีอยู่นะคะแต่ถ้าเหมือนแบบโดนสาดโครมโครมโครมแบบสงกรานต์ทั้งวันคิดว่าไม่รอดนะยูอันนี้คิดว่าไม่รอดนะคะฉะนั้นอันนี้กันน้ำกันเหงื่อโอเคเลยอ่ะเดี๋ยวสรุปสรุปอีกทีนะคะหนึ่งสีดีสำหรับคนที่ เอ็น ซี สามสิบ ขึ้นไปนะคะโทนเหลืองแต่ถ้าใครผิวขาวไม่แนะนำให้ใช้แต่ถ้าอยากใช้ต้องผสมกับเบสที่เป็นสีขาวเลยหรือว่าเบสที่เหมือนปรับปรับสภาพผิวให้มันแบบขาวขึ้นอะไรแบบนี้นะคะตัวนี้นะคะควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีนะคะขนาดคนผิวแห้งนะคะยังรู้สึกว่าเออควบคุมความมันโอเคเลยแต่อาจจะไม่ได้แบบควบคุมความมันทั้งวันเธออากาศไทยแลนด์มันร้อนมากเธอถึงแม้ว่าจะ work from home อยู่บ้านนะคะแต่ มันก็ไม่ขนาดนั้นควบคุมความมันเอาเป็นว่าพอได้พอพอดีพอได้นะคะหน้าระหว่างวันไม่แตกไม่คาบไม่ crack ไม่ลอกไม่ขุยถือว่าดีนะคะเอ่อระหว่างวัน สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็จะมีความฉ่ำขึ้นมานะคะปกปิดอำพรางรูขุมขนอำพรางริ้วรอยไปได้โอเคเลยดีมีสิบให้อยู่ หกจุดห้าถึงเจ็ด นะคะไงก็ลองดูก็แล้วกันนะคะอันนี้มีขนาดคือ เจ็ด กรัม สี่สิบเก้า บาทนะคะซื้อได้ที่ ซี เจ Express ไม่แน่ใจ เซเว่น โลตัสอะไรมีไหมยังไงลองดูก็แล้วกันนะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับนี้คลิปนี้ใครเพิ่งเข้ามาแบบคลิปแรกเอ้ยก็ย้อนดูคลิปคลิปเก่าว่าเออชื่นชอบสไตล์การรีวิวไหมจริตชอบไหมถ้าเกิดว่าเออชอบก็ค่อย subscribe ก็ได้แต่ถ้าเกิดยังแบบอื ยังนี้ไม่กด subscribe ดีกว่า ก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตามปามในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะรีวิวจ้าแบบมันเอง Twitter หรือ ไอ จี แบบมันเองนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้เราทุกคนไปก่อน ขอบคุณทุกคนทุกคนมาก เสียงไม่ไหวแล้ว เสียงไม่ไหวแล้ว ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย